เที่ยวทั่วไทยไปทุกจังหวัด 19 พังงา วันนี้มาเที่ยวเสม็ดนางชี จุดจำหน่ายตั๋ว ค่าบำรุงสถานที่คนละ 30 บาท ค่ารถรับส่งไปกลับคนละ 90 บาท เดี๋ยวขึ้นรถสองแถวไปนะครับ
เท่เลยนะ เราเท่กว่าเพื่อนเลยนะ ไปนั่งหน้าไป
น้องบ๊ายบายสิ บ๊ายบายบูมบ๊ายบายบูมบูมบูมบ๊ายบาย กลึกกึกกึกกลึกกึกกึก กลึกกึกกึก ยังจะไปโลกพระจันทร์
เห็นไหมสวยไหมน่ะ
โอ้ยเห็นวิวแล้วเห็นวิวแล้ว โอ้ สนุกสนานเลยกลึกกึกกึก โอ้ย ดูบรรยากาศการขึ้นสลึกกึกกึกกลึกกึกกึกอุ้ย บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายนักท่องเที่ยวสองคน ลงรถแล้ว ขึ้นไปชมเลย ขึ้นไปเลย ใส่เกียร์หนึ่งแล้วใส่เกียร์หนึ่งหยุดใส่เกียร์ต่ำเลย
เกียร์ซิ่ง
หนึ่งสองสามนี่เพิ่งไปเพิ่งไปเย่กัน หนึ่งสองสามเย่กันเย่กันเย่กัน เย่ โอ้ย โอ้ยเขาเปิดแอร์แล้วเทวดาเปิดแอร์แล้ว เปิดแอร์หนาวเลยเทวดาเสม็ดนางชี หนึ่งสองสามเย่ ดูวิวข้างหลังสิเสม็ดนางชีเป็นยังไง โอ้ ที่นั่งเยอะเลย วิวเสม็ดนางชี เป็นอย่างนี้นี่เอง มีห้องพักด้วย มีเต็นท์ให้กางด้วย นี่อยู่ที่ไหนครับ เอ๊ะ <laughs> ดูวิวสิเสม็ดนางชีเป็นยังไงดูซิดูซิ ดูซิดูซิโอ้ยทะลุหลังมาแล้ว อ้าววันนี้เด็กๆเราอยู่ที่ไหนกัน นางเชียร์หนึ่งสองสามเย่ เย่ โอ้มีลานกลางเต็นท์ด้วยตรงนี้ จุดชมวิวเสม็ดนางชี โอ้ยนอนสบายจังเลย ดูสิดูสิเด็กมีความสุขนอนกันสบายจังเลยอุ้ยทะลุชนชนชน อุ้ย วิวก็สวย ตอนนี้เด็กๆอยู่ในรังนกกันนะครับ เด็กรังนก สนุกไหมรังนกน่ะ ดูซิดูซิในรังนกมีอะไรบ้าง
ไหน
นก3ตัว อะไรบ้าง นกบูม นกวิน นกแชมเปี้ยน 1 2 3บ๊ายบาย บ๊ายบาย วันนี้พักที่นี่นะครับ เลอเอราวัณจังหวัดพังงา ห้องกว้างขวางดีมากเลยนะครับ มี2เตียง มีทีวีด้วย มีกาแฟ มีตู้เย็น มีน้ำ ห้องน้ำ แยกห้องอาบน้ำเป็นสัดส่วนสวยงามดี โอ้ มีอ่างอาบน้ำด้วย เด็กๆคงชอบกันแน่เลย แสงสุดท้ายก่อนพระอาทิตย์ตกดินที่พังงานะครับ ตอนนี้เวลา 6:15 นาที วิวสวยดี แสงแรกที่จังหวัดพังงาเวลา 7 โมงกว่าๆพระอาทิตย์เพิ่งโผล่มาจากขอบฟ้าเหนือภูเขา บรรยากาศดีมากเลย เช้านี้ที่เลอเอราวัณพังงามีอะไรบ้างวิน
มีข้าวต้มไก่
ข้าวต้มไก่เดินต่อไปมีอะไรอีก
มีผัก
อันนี้มีอะไร เปิดดูซิ มีผัดหมี่ อันนี้อะไร ผัดกะเพราไก่ อันนี้อะไร ข้าวสวย มาดูมาดูมาดู
ผมจะกินไส้กรอกไข่แล้ว
มีไข่ดาว
ผมจะกินแล้ว
ตรงนี้มีอะไรดูก่อนด้วยแฮมไก่
กรอกไข่ดาวแล้วก็
มีไส้กรอก มีขนมจีน ขนมจีน มีน้ำยากะทิ มีผักด้วย สักการะศาลหลักเมืองพังงา ศาลหลักเมืองเจ้าแม่สายทอง อยู่ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดพังงา เข้าทางด้านหน้าลูก ถอดรองเท้าด้วยนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามเมืองจังหวัดพังงา มาแล้วมีคาเฟ่ ในสวนจันทร์ด้วย เปิดทุกวัน 9 โมงถึง 5 โมง อ๋อ อยู่นั่นเหรอ ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนา มาแล้วเมืองพังงา อยู่กลางหุบเขาสวยงามมากเลย ด้านซ้ายเป็นตลาดนัดจตุจักร <laughs> เมื่อคืนเรามาหาผลไม้กินกัน วันนี้มาเที่ยววัดถ้ำพุงช้างนะครับ มีช้างด้วย มีช้างด้วย ช้างกินอ้อยด้วยสาธุ
สาธุช้าง
นี่ดูถ้ำพุงช้างตรงนี้ เดี๋ยวถามข้อมูลน้าก่อน
หลับเลยยัง
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ครับ
การเที่ยวชมถ้ำพุงช้างเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกคือ 1 ต้องนั่งเรือเข้าไปก่อนนะคะ 2 จะต้องเปลี่ยนไปนั่งแพไม้ไผ่และ 3 จะต้องเปลี่ยนเป็นการเดินเท้า
โอ้
แพ้ไม่
อืม
การเดินเท้าจะต้องเดินลุยน้ำประมาณเข่า2
ไทย
นาที จากนั้นพอเดินไปเรื่อยๆระดับน้ำจะลดลงเหลือระดับตาตุ่มนะคะ
อืม อืม
ทางเราก็จะมีเจ้าหน้าที่พายเรือให้เข็นแพให้มีดวงไฟให้ท่านละ1ดวงไกด์คอยบรรยายให้
อืม
ระยะทางไปกลับใช้เวลาเที่ยวชมโดยประมาณ1 ชั่วโมง ใน 1 ชั่วโมงก็คือว่าเราจะเข้าไปเที่ยวในภูเขานี้ค่ะ
อืม
เป็นภูเขาช้างรูปช้างงวงหักสัญลักษณ์จังหวัดพังงานะคะทำไมเราได้เป็น
อืม
Unseen in Thailand นะคะ ดูได้จากภาพนี้
อืม
จุดนี้เรียกว่ามหัศจรรย์หินช้างเผือก เป็นลักษณะของหินคล้ายลูกช้าง มีดวงตา มีงวงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ส่วนหินจุดอื่นๆและมากกว่าตรงนี้ไกด์จะเป็นคนบรรยายทั้งหมดเลย
อืม
ข้อแนะนำในการเที่ยวชมก็คือว่าสวมกางเกงขาสั้นรองเท้าที่สามารถลุยน้ำได้ ผู้ใหญ่ราคาท่านละ200ถ้าเด็กอย่างนี้ฟรีค่ะ
อืม กินอะไรครับเด็กๆ กินไอติมก่อนเข้าถ้ำไอศกรีมอะไร บริษัทอะไร
ไม่นี่ริเวอร์
โอเค เยี่ยมหน่อย เยี่ยม ลอดท้องช้างเผือกด้วยลูก อืม สาธุกันลูก สาธุกัน สาธุขอเดินทางปลอดภัยด้วยครับไป
ทางปลอดภัย
ครับ เดินทางปลอดภัยด้วยครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลูกได้มาเที่ยวแล้วเป็นสิริมงคลต่อชีวิต ลายพระหัตถ์พระนางเจ้าลำไพพันนีนี่ดู เห็นยังเห็นยัง เย็นไหมเย็นไหมวินเย็นไหมสนุกเลยเหมือนห้องแอร์เลย
ตัว
ไม่กลัวไม่กลัว ไปเลยโอ้ย มีนะเนี่ยสวยจังเลยไปเลยไปเลยช้างช้างช้าง
บัมโบ
โอ้มีผ้าด้วย
ไหนฟันไหนฟัน
เออสวยสวยเป็นหินนกหินย้อยลูก ไปไปไป
มีสีแสงอะไร
ไป ไปเลย มีค้างคาวเห็นค้างคาวไหม ในค้างคาวสีดำๆน่ะ นั่นแหละค้างคาวไหมค้างคาวเต็มเลยไหมเนี่ย เฮ้ยค้างคาวค้างคาวถ้ำเขาพุงช้าง จังหวัดพังงานะครับ อากาศเย็นมันอยู่ในห้องแอร์เลย เด็กตื่นเต้นมากเลยดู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 ห้องหินย้อยเยอะเลย
ทางซ้ายนะครับที่ส่งไปเป็นรูปช้างครับ
โอ้ยช้าง เห็นช้างเห็นช้างลูกช้างลูกช้าง
เป็นสีเหลืองนี่ก็เป็นจระเข้ครับ
โอ้มีจระเข้ด้วยวิน
โตใส่เพชรนะครับ
โอ้น้ำตกน้ำตกลูก
เวลาช่วงหน้าฝนน้ำฝนตกน้ำไหลมาใช่ไหมครับก็เป็นแร่ครับแร่ซิลิก้าครับ
อ๋อ โอ้ค้างคาวเพียบเลย
อันนี้ทั้งเขาล่าหนู
ค้างคาวลองจิ๊บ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  อันนี้มีน้ำทั้งปีเลยใช่ไหมครับ
มีตลอดทั้งปีครับ เพราะว่าสายน้ำนี่มาจากน้ำตกรามา
น้ำตกอยู่ไกลไหมครับ
ไม่ไกลครับ
วินทำได้ป้าภูมิใจมากเลยมุมบูมทำได้ป้าภูมิใจมากเลยแชมเปี้ยนทำได้
ความยาวประมาณ750 เมตรครับที่เราไปได้แค่นั้นครับ จริงๆพระทะลุไปความลึกประมาณ1,200 เมตรครับ ที่สองครับเป็นเจเรียน้ำแพไม้ไผ่
อ๋อเรื่องร่องเรือเลยไหไม้ไผ่แล้ว กล้าหาญชันชัยมากวันนี้ บูมบูมโอ้เด็กๆใจสู้ อยู่ถ้ำพุงช้าง แล้ว สนุกไหมมาเที่ยวถ้ำสนุกไหม ถ้ำ ตอนนี้ล่องแพนะครับ มากับบูมบูมกับแชมเปี้ยนอยู่ข้างหลัง
ฮะ
ร้องเพลงสบายใจจัง
ก็กับข้าวมาแล้ว
ไหนได้วินซี
แกงปลาเค็มปลาเค็ม
800 เมตรไม่ถึง300 เมตร ถึงแล้ว
มีลักษณะเหมือนช้าง
โอ้ช้างเยอะเลยลูก
มีตอนเสือขึ้นเป็นชั้นๆนะครับ จุดนี้มีชื่อว่าเจดีย์ช้างเผือกนะครับ อีกแบบนึงมาจากการแกะสลักไม้ทางภาคเหนือก็ได้
มีช้างเผือก
มีลักษณะเหมือนหลังเสือโคร่งครับที่เป็นส่วนหัวของเรารู้ที่ลำตัว
ทีนี้ มีพญาเสือโคร่งด้วยวิน
อาจจะช่วงที่3ครับเดินเท้าประมาณ500 เมตรนะครับ
ลงไปเลย เป็นไงลูก <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนกางเกงได้ น้องเก่งมากเลยอ่ะน้องมาได้
มีลักษณะเหมือนเด็กนั่งก้มหน้ามองเราอยู่ครับ จะมีดวงตาจะมีจมูกด้วยครับ ดูอีกแบบนึงดูอีกแบบนึงก็ได้ ดูออกนะครับ เป็นค้างคาวที่เล็กที่สุดในโลกและเป็นสัตว์เผือกด้วย ใช่ครับผมชอบอยู่ตัวเดียวนะครับ ค้นพบที่แรกที่บึงกาฬนะครับ เขาบอกว่ามันใกล้สูญพันธุ์นะครับค้างคาวชนิดนี้ครับผม
โอ้ ตรงนี้เป็นนกกระยางนะครับ <laughs> ดูเป็นนกกระยาง ในถ้ำมีฉลามด้วยฉลามอ้าปากครับ
ข้างมือ
มีต้นไม้ในถ้ำด้วย
ดินแดงด้วย
มีรูปมือหรือเปล่า
ใช่รูปมือใช่ไหมมิน
สีแดงด้านหน้านะครับจะมีลักษณะเหมือนกับกีบดอกบัวคว่ำนะครับ เหมือนกีบดอกบัวคว่ำสามชั้นนะครับหนึ่งสองสามนะครับ
อืม
หินย้อยนะครับ ที่ว่ายังเจริญเติบโตอยู่นะครับ จะมีน้ำอยู่ที่ปลายอันนี้ห้ามจับนะครับ ในน้ำจะมีหินปูนอยู่เยอะครับ เมื่อหยดมาปุ๊บมันก็จะแตกกระจายนะครับกว่ามันจะมาก่อตัวกันได้กว่ามันจะมาก่อตัวกันได้คือว่าปีละ1 มิลนะครับผม
ปีละ1 มิลเองโอ้
ครับ เมื่อเราไปจับปุ๊บมันจะมีการเจริญเติบโตไปประมาณ10 ปีกว่ามันจะงอกมาใหม่นะครับผม
เออ ปีละ1 มิล
มันมีสาร
<laughs>
ของเรา
จับปุ๊บ10 ปีไม่เติบ
ถ้าดูจากไกลๆตรงนั้นจะเป็นอย่างนี้ครับเหมือนแอดคาราบาว
<laughs> คาราบาว
ส่วนจุดนี้นะครับมีชื่อเรียกว่ามหัศจรรย์หินย้อยพันล้านปีนะครับ มันจะมีลักษณะพิเศษคือจะโปร่งแสงนะครับเห็นไหมครับโปร่งแสงนะครับ
โอ้ โปร่งแสงด้วย
ลองมาดูได้ครับ
เหมือนพลาสติกเลยนะบัง
เห็นคลองเห็นคลอง มีปลาด้วยปลาในถ้ำ บัลลังก์ทองอ่างนางทองคำโอ้
บางท่านจะอธิบายตรงนี้ว่า นี่ครับช่วงแรกผมจะมีน้ำนะครับแต่มันจะมีน้ำตกครับผมหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นนะครับช่วงแรกก็จะปรากฏเป็นแร่ซิลิก้าเหล่านี้นะครับ
ดูช้างก่อนดูช้างก่อน
หินปูนครับสีแดงด้านบนนี้คือเปรียบเสมือนกับร่องหรือเสวตฉัตรที่คอยปกคลุมช้างตัวนี้อยู่ครับผม
เห็นช้าง
ชื่อว่าราชาช้างเผือกครับที่อยู่ใต้ร่องเงาของเสวตฉัตร
ใกล้อีกแล้วลูก ใกล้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 
ช้างนี้จะเห็นแค่ด้านนี้ด้านเดียวครับถ้าเราดูจากฝั่งนู้นเราจะมองไม่เห็นครับเพราะว่าอีกด้านนึงมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
เป็นเท่านี้
นี่ก็น่าจะเป็นทรัพย์สมบัติที่ว่าชาวคาราบอกว่า
กดถ่าย
เป็นทรัพย์สมบัติ
สุดท้ายแล้ว สวยมากเลยมีช้างมีเศวตฉัตรด้วยมีงาด้วย น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนเห็นไหมวิน
โอ้ใช่ใช่
ว้าวเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์แล้ววินดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายขอบคุณครับ โอ้ยมีลิงด้วยมีลิงด้วย จ่าฝูงโอ้ย มันเป็นลิเวอร์พูลมันเป็นจ่าฝูงลูก ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ